สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ บรรยากาศติดลบแปดองศาอีกแล้วค่ะวันนี้ อุตส่าห์ดีใจว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วจะได้เก็บเห็ดที่ไหนได้ หิมะด้านมาตกอีกแล้วค่ะวันนี้ ดูนะคะ สภาพ สภาพน้ำแข็งเกาะ เกาะรถยนต์นะคะ นี่นะคะ หักเป็นแท่งๆเลย น้ำแข็ง ก็คือมันละลายแล้วมันละลายไม่ทัน น้ำแข็งมันเป็นมันแข็งก่อนนะคะ มันละลายไม่ทัน มันแข็งก่อน แข็งมากค่ะท่านผู้ชม ดีนะที่มันไม่หนาวมากนะ ลบแปดองศานะคะ วันนี้นะ ลบแปดองศาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไม่ใส่ถุงมือก็ชิวๆ แต่ถ้าอยู่นานๆข้างนอกก็ต้องใส่นะ มันหนาว โอ้โห อันนี้แข็งดึงไม่ออกเลย นี่นะคะ สภาพ แข็งเหมือนกันนะเนี่ย ดึงไม่ออกเลย ชอบมาดึงเล่นนะ ระวังตำมือเด้อ แข็งนะเนี่ย นี่นะคะ เวลาน้ำมันหยด อ่า น้ำมันหยด มัน มันแข็งก่อนที่มันจะหยด <laughs> มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ลบแปดองศานะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวถ้าตอนสายๆแดดออกเยอะๆ แล้วก็ แล้วก็มันเป็นบวก มันก็อาจจะละลาย ละลายง่ายนะหิมะ แค่เป็นบวกนิดเดียวมันก็ละลายแล้วนะคะ ดูแหลมมากเนี่ย เนี่ยแหลมบาดมือได้เลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย แหลมจริงๆ ฆ่าคนได้นะคะ เวลาเดินไปแล้วทีเนี้ยมัน มันแตกแล้วมันตกใส่หัวใส่ตัวอะไรเงี้ย มัน มันสามารถทำให้คนเสียชีวิตได้นะ น้ำแข็งแบบเนี้ย เออ เพราะว่า บางที่นะคะ มันแข็งแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นก้อนใหญ่ ใหญ่กว่านี้เยอะมากนะ เออ มันใหญ่แล้วทีเนี้ย ไปเดินใกล้ๆแล้วถ้าเกิดมันมันหักพอดีเนี่ย มันหักตกใส่หัวอะไรเงี้ย แล้วมันทิ่มเราอ่ะ อันตรายเหมือนกันนะคะ น้ำแข็งคมๆแบบนี้นะคะ อันตรายนะ นี่นะคะ น้ำแข็งคมมากนะคะ คมแล้วก็แข็งแล้วก็ เหมือนมีด เหมือนมีดเลยนะ อันตรายนะ อันนี้มันเป็นแท่งเล็กๆนะ ไม่อันตราย อืม ถ้าถ้าเจอแท่งใหญ่ๆหนักๆก็อันตรายพอสมควรนะคะ มือเริ่มแข็งแล้วนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะท่านผู้ชม หิมะก็ตกหนาพอสมควร นี่ก็จะมีรอยกวางมาเดิน ต้องเดินดีๆนะ ข้างล่างเป็นน้ำแข็งก็อาจจะลื่นได้นะคะ นี่นะ จะมีรอยกวางมาเดินเล่นหน้าบ้าน ก็จะเดินทุกวันแหละ อืม แต่เรา มองไม่เห็นไง เพราะว่ามันจะไม่มากลางวันเนาะ มันจะมาในกลางคืนตอนที่ไม่มีคนน่ะ ก็จะเดินมา มีหมดเลยทั้งกระรอกกระต่ายนะคะ รอยเท้า แมวก็มีเหมือนกัน <laughs> แมวมาหา ล่าสัตว์นะคะ อันนี้ เมื่อวานนะ ลม อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เมื่อวานนะคะ ลมมันพัดหิมะนะคะ ลมมันพัดหิมะร่วง ลงมาจากหลังคานะ เป็นรูปแผ่นๆ เป็นรูปหลังคาเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือหิมะ ที่มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเนี้ย ลมมันพัดร่วงเมื่อวานนี้นะ เนี่ยร่วงลงมาเต็มเป็นแผ่นๆ เป็นรูปหลังคาเลยนะคะ นี่คือ หิมะที่มันร่วงจากหลังคานะ มันจะกลายเป็นแผ่นๆหลังคา ร่วงเมื่อวานนี้เองนะคะ มายืนอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้นะ ถ้ามันร่วงใส่หัวก็อันตรายนะ ถ้ามันหนักมากๆนะคะ มันจะร่วงเต็มไปหมดเลย นะคะ หลังคาร่วงเป็นแผ่นๆ เพราะว่า หิมะมันตกใส่หลังคาแล้วมันละลายเนาะ มันละลายกลายเป็นแผ่นแผ่นน้ำแข็งเนาะ พอลมพัดมันก็ร่วงลงมานะคะ นี่อันนี้ก็แผ่นแผ่นมันจะกลายเป็นรูปเนาะหลังคาเป็นรูปแผ่นๆมันก็จะกลายเป็นแผ่นแบบหลังคาเลยนะคะ วันนี้ลบแปดเนาะ ไม่แน่สายๆอาจจะเป็นบวกก็ได้ไม่แน่ใจนะ เผื่อหิมะละลายนะ นี่นะรอย รอยน้ำแข็งมันร่วงเมื่อวาน มันร่วง นี่เห็นไหม มันจะกลายเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ แผ่นใหญ่เหมือนกัน นี่นะคะ มันร่วงแผ่นใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่ามันละลายแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้ เราก็หักเล่นได้ ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มันร่วงจากหลังคาทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะแผ่น นี่อันนี้จะแผ่นใหญ่หน่อยนึง ใช่ทั้งนั้นเลยที่รอยมันเป็นหลุมๆแบบเนี้ยมันร่วงจากหลังคาลงมานะคะ จะเดินผ่านหลังคาก็ต้องระวังหัวให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะเจอแบบนี้ร่วงใส่นะ เออถ้าเจอ อันเบาๆก็ไม่เป็นไรถ้าเจออันหนักๆก็เจ็บเหมือนกันนะคะเนี่ยไอ้ตรง ตรงที่มันคมๆเนี่ยถ้าถ้าร่วงใส่ตรงคมมันพอดีนี่เหอะไม่อยากจะ ไม่อยากจะคิดเลยเลือดได้นะคะถ้ามันร่วงใส่ตรงคมเนี่ย เนี่ยอันตรายนะคะ คมเหมือนใบมีดเลยนะคะ ก็ อันตรายรอบด้านนะคะถ้ามี น้ำแข็งแล้วก็หิมะแบบนี้นะ วันนี้ดีหน่อย แดดออกนะคะ แดดออกบรรยากาศดีมากนะคะวันนี้ บรรยากาศดีมากแดดออกนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูใกล้ๆ นี่ก็รอยกวางเนาะ ตรงนี้ก็เป็นรอยกวางนะ กวางมาเดินนะ เดินทุกวันแหละกวางอะแต่เรา <laughs> ถ่ายไม่ทันเนาะ เออถ่ายไม่ทัน เรามัวแต่นอน กวางมันชอบเดินกลางคืน ไม่รู้หิมะจะตกอีกกี่รอบนะ กว่าจะเข้าหน้าร้อนนะคะ แต่ยังดีที่มีแดดก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ค่อนข้างจะมือแข็งอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศติดลบแปดองศาแล้วก็มีแดด ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ค่อนข้างมือแข็งเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม หิมะตกเมื่อวานนะคะ น้ำที่กำลังไหลกำลังละลายนะคะ หิมะกำลังละลาย มันจะสลับกันไปสลับกันมาเนาะ บางวันอากาศดีมันก็อากาศเป็นบวกอะไรเงี้ย อากาศบวกพวกน้ำแข็งหิมะมันก็ละลายกลายเป็นน้ำเนาะ พอวันดีคืนดีมันก็ติดลบเฉยเลย อย่างวันนี้นะคะ ติดลบแปดองศา หิมะตกอีกต่างหากนะ แต่ละวันเนาะ อืม บางวันก็ฝนตก บางวันก็แดดออก บางวันก็ติดลบ บางวันก็เป็นบวกอะไรเงี้ย สลับกันไปอย่างนี้แหละค่ะ กว่าจะเข้าหน้าร้อนนะคะท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศประเทศฟินแลนด์นะคะ บรรยากาศยามเช้ามีแดด อากาศดี แต่ติดลบแปดองศาก็ รู้สึกว่ามือจะแข็งๆนะคะท่านผู้ชม